หนึ่งในสิ่งที่เป็นปัญหามากๆของขุนพลสิงโตน้ำเงินครามณตอนนี้นะครับก็คือปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะและตอนนี้ผู้เล่นที่พักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลก็สามารถจัดเป็น 11 ผู้เล่นได้เลยเพราะว่ามีครบทุกตำแหน่งคุณอาจจะตกใจครับถ้าได้เห็นมูลค่าของพวกเขาเหล่านี้ เพราะว่ากันว่าค่าตัวของทุกคนเนี่ยเมื่อนำมารวมกันแล้วมีตัวเลขที่ทะลุ 400 ล้านปอนด์เลยทีเดียวจะมีใครบ้างไปดูกันเลยครับ และแน่นอนฮะ ก่อนที่เราจะไปติดตามคลิปนี้ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับคนแรกก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูครับมาคัตเบสติเนลี่ซึ่งย้ายฟรีมาจากฟูแล่มเขาอยู่กับเชลซีเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2021 หลังจากเซ็นฟรีจากฟูแล่มครับแต่จนถึงตอนนี้มาคัสเบสติเนลี่เนี่ยเพิ่งจะได้โอกาสลงเฝ้าเสาแค่เพียงนัดเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเกม FA ครับรอบที่ 3 ที่เอาชนะเชสเตอร์ฟิลด์ไป 5-1 และตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ไม่พร้อมใช้งานเพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน มากันที่คนที่ 2 ครับนั่นก็คือรีซ เจมส์ซึ่งเป็นนักเตะที่มาจากอะคาเดมี่ของสโมสร เขาเป็นคนที่โตมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรโดยตรง และเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดของเชลซีในยุคนี้ มีความโดดเด่นทั้งเรื่องเกมรับและการเติมเกมบุก ซึ่งหวังผลได้ในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสและก็การทำประตู จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมเชลซีคนใหม่ในฤดูกาลนี้ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆเชลซีค่อนข้างกังวลก็คือปัญหาการบาดเจ็บของตัวนักเตะนะครับ หากย้อนกลับไปเมื่อปีก่อนเนี่ยรีซ เจมส์ได้รับโอกาสในการลงสนามใน Premier League แค่ 16 เกมเท่านั้นและล่าสุดในซีซั่นนี้เนี่ยก็ลงสนามไปเพียงแค่นัดเดียวก่อนจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงเล่นงานซ้ำที่เดิมอีกนะครับ คนต่อมาก็คือเวสลีย์โฟฟาน่าครับด้วยค่าตัว 70 ล้านปอนด์จากเลสเตอร์ซิตี้แต่ถึงกระนั้นครับช่วงเวลาส่วนใหญ่ของโฟฟาน่าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เต็มไปด้วยปัญหาการบาดเจ็บ เพราะว่าเขาได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 20 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มีหนำซ้ำปีนี้ต้องมาเจอการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดอีกต่างหาก และกว่าจะหายกลับคืนสนามเนี่ยก็ต้องรอกันถึงช่วงท้ายซีซั่นเลยทีเดียวครับ คนต่อมาก็คือบานูเบเดชิลครับย้ายมาด้วยค่าตัว 32.5 ล้านปอนด์จากโมนาโก แต่ก็มีการตั้งข้อสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะปีก่อนเนี่ยโอกาสในการลงเล่นค่อนข้างจำกัด เนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บ ตลอดจนการย้ายมาสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ดูเหมือนเขามีแนวโน้มที่ดีกว่าแนวรับคนอื่นๆเพราะมีรายงานว่าตอนนี้เริ่มกลับมาเรียกความฟิตได้แล้วและก็ใกล้จะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมได้อีกครั้ง มาที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายครับก็คือมาร์ค คูคูเรยาค่าตัว 55 ล้านปอนด์จากไบรตัน เคยเป็นกองหลังที่ทีมใหญ่ๆเนี่ยต้องการตัวมากๆสำหรับคูคูเรยาแต่สุดท้ายก็เป็นเชลซีครับที่เอาชนะและได้ตัวมาครองด้วยค่าตัวสูงถึง 55 ล้านปอนด์จากไบรตัน แต่ช่วงเวลาในรั้วของ The Bridge เนี่ยกลับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายครับถึงผลงานของคูคูเรยา และตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีกว่าเบนชิเวลในตำแหน่งแบ็กซ้าย แถมยังมาเจออาการบาดเจ็บเล่นงานอีกต่างหาก โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาจจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวแต่สุดท้ายดีลนี้ก็ล่มแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้น มาที่คนต่อมาครับนั่นคือมอยเซส ไคเซโด115 ล้านปอนด์จากไบรตัน นับเป็นดีลที่ดราม่าและเป็นมหากาพย์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสำหรับไกเซโดครับ ที่สุดท้ายหักอกลิเวอร์พูลเพื่อเลือกย้ายมาค้าแข้งกับเชลซี ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติของอังกฤษที่115 ล้านปอนด์ ทว่าด้วยผลงานที่ยังไม่ท็อปฟอร์มเหมือนตอนอยู่กับไบรตันแถมยังมีจังหวะผิดพลาดจนทีมเสียประตูในเกมกับเวสต์แฮมจึงทำให้ไกเซโดเนี่ยเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย และตอนนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในลิสต์นักเตะบาดเจ็บของสิงโตน้ำเงินครามแต่ว่าโชคดีครับล่าสุดหายเจ็บกลับมาแล้วแล้วก็ได้ลงเล่นในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าด้วย คนต่อมาก็คือโรเมโอลาเวียครับค่าตัว58ล้านปอนด์จากเซาท์แฮมป์ตัน นี่เป็นอีกหนึ่งดีลที่มีประเด็นดราม่ากับทีมหงแดงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พอนอกจากจะไปหักหน้าดีลของไกเซโดแล้วลาเวียก็คือหนึ่งในนั้นครับ แต่จนถึงตอนนี้ลาเวียก็ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับเชลซีแม้แต่เกมเดียว โดยโปเชตติโน่ให้เหตุผลว่านักเตะยังไม่อยู่ในระดับความฟิตที่เหมาะสม ก่อนที่จะมาเจอการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเล่นงานไปอีกครับในช่วงเบรกทีมชาติ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะกลับมาได้ในช่วงเดือนตุลาคม คนต่อมาก็คือโนนี่มาดูเอเก้ครับ ซึ่งฮอตมากๆสมัยอยู่กับ PSV Eindhoven แล้วก็มาฟอร์มดีกับทีมชาติอังกฤษชุด U21 ด้วยการเป็นตัวรุกที่ครบเครื่องทั้งความเร็วและการสร้างสรรค์โอกาส แต่การย้ายมาอยู่กับเชลซีเนี่ยดูเหมือนว่ามาดูเอเก้ยังต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้นะครับ ตอนนี้เขายังไม่ถูกมองเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในแผงเกมรุกของโปเชตติโน่ ก่อนจะมาเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานในช่วงเบรกทีมชาติที่ผ่านมา แล้วก็สภาพร่างกายตอนนี้เหมือนว่าเขาจะ comeback กลับมาได้แล้วนะครับ คนต่อมาก็คือคานี่ชุกวูเอเมกาครับ ที่ย้ายมาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์ ดูมีอนาคตที่ดีมากๆในยุคของโปเชตติโน่ จากผลงานที่เหมือนกับดูดีขึ้นเรื่อยๆจากช่วง pre-season ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายหรือมิดฟิลด์ตัวรุก รวมถึงการทำหน้าที่แทนคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่ต้องบาดเจ็บพักยาว ตลอดจนกับเกมลิเวอร์พูลแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยเด็กคนนี้ยังฉายแววได้อย่างโดดเด่น แต่ไปๆมาๆครับเขาก็เข้ามาอยู่ในลิสต์นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงาน ซึ่งก็คาดว่าชุกวูเอเมกาเนี่ยจะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมอีกครั้งในเดือนตุลาคมนี้ ส่วนอีกคนนึงฮะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับ ย้ายมาด้วยค่าตัว 52 ล้านปอนด์ มีดีกรีเป็นถึงหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของบุนเดสลีกาเยอรมัน และเป็นดาวซัลโวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เอ็นคุนคูคนนี้ครับไม่ทำให้แฟนเชลซีผิดหวังจากผลงานช่วงปรีซีซั่นที่ดูเหมือนจะช่วยยกระดับเกมรุกให้ทีมน่ากลัวและอันตรายมากขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โอกาสและการทำประตูด้วยตัวเอง แต่แล้วดวงแตกครับน่าเสียดาย เอ็นคุนคูต้องเจอพิษโรคเดี้ยงที่หัวเข่าครับจนต้องเข้ารับการผ่าตัดและต้องพักนานถึง4เดือนเลยทีเดียว ซึ่งดูแล้วโอกาสกลับมาน่าจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมเลยนะครับ มาที่คนสุดท้ายครับคนนี้นี่ดวงแตกสุดๆนั่นก็คืออามาโด โบรยา เขาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าของเชลซี แต่ไม่สามารถใช้งานได้ในตอนนี้เพราะเจอการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด และก็พักยาวมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว แต่ดูว่าตอนนี้เขากลับมาได้แล้วนะครับเรียกความฟิตได้แล้วก็มีชื่อเป็นตัวสำรองก่อนจะลงเล่นในเกมกับแอสตันวิลล่าซึ่งนับว่าเป็นข่าวดีของเชลซีในตอนนี้ครับซึ่งกำลังมีปัญหาเรื่องการผลิตสกอร์ ไม่รู้ว่าการหายหน้าหายตาไปถึง10เดือนของโบรย่าจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นขนาดไหน ทว่านี่คือเป็นเด็กที่ฉายแววได้ดีมากๆเมื่อสมัยถูกปล่อยยืมกับวิเทสอาร์เนมและเซาท์แฮมป์ตัน และนี่คือ11ผู้เล่นครับที่มีอาการบาดเจ็บค่าตัวทะลุเกิน400ล้านปอนด์แต่ช่วงหลังก็ถือว่ามีข่าวดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเบเดชิลมาดูเอเก้ หรือว่าคนอื่นๆก็เริ่มจะกลับมาแล้ว หวังว่าเราคงไม่รวมผู้เล่นทั้ง11คนมาใหม่ถ้ามีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรครับกับการที่นักเตะเชลซีเจ็บยาวเป็นหางว่าวแบบนี้เป็นที่ทีมแพทย์หรือดวงซวยลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ